ดีค่ะคุณลูกค้าร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะคะ วันนี้แอดมินจะพามาดูจักรยานค่ะ จักรยานสวยๆค่ะ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปค่ะ มันจะเป็นส่วนมากจะเป็นจักรยานของผู้ชายนะคะ เสือหมอบ เสือหมอบเสือภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ มียี่ห้อ อันนี้จักรยานเด็กนะคะ ของเด็กจะมีอยู่คันหนึ่ง มีหลายยี่ห้อค่ะคุณลูกค้า สวยๆค่ะ สภาพขี่ได้เลยนะคะ มีหลุยด้วยค่ะ หลุยมีคันหนึ่ง กลอสหรือเปล่าคะเนี่ย นี่จะมันน่าจะเป็นกลอส สภาพพร้อมขี่ทุกคันเลยนะคะ ก็จะมีรถเข็นคนป่วย สภาพก็พร้อมใช้เลยนะคะ ซึ่งรถเข็นคนป่วยเนี่ยลูกค้าถามหาเยอะมากนะคะ รอบนี้มาสองคัน แข็งแรง ลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยมานะคะ ร้านเราจะอยู่ลำลูกกาคลองห้านะคะ อยู่เลยบิ๊กซีลำลูกกาคลองห้ามาประมาณ สามร้อยเมตรก็จะเจอร้านค่ะ ร้านเราอยู่ติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์เลยนะคะ ติดถนนเลยนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก ได้นะคะ ร้านเราจะมีหลากหลายค่ะ ตอนนี้ก็มีลดราคาหลายอย่างอยู่นะคะ แวะเวียนเข้ามาดู อ่า อย่าง ของเล่นก็ลดราคาค่ะ อ่ารถเข็นเด็กก็ลดราคาอยู่ประมาณห้าร้อยเจ็ดร้อยอยู่ประมาณนี้นะคะ สนใจก็ แวะมาดูแล้วแต่สภาพนะคะ อันนี้ก็ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟเราจะเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆ ลูกค้าที่เล่นกอล์ฟอยู่แวะมาดูได้นะคะ ที่ลำลูกกาของห้าร้านของเรามีให้เลือกเยอะค่ะ นี่นะคะโซนไม้กอล์ฟ แวะเข้ามาดูได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจานโชว์ จานใบใหญ่นะคะ เริ่มต้นที่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะ ส่วนราคามาต่อรองหน้างานได้นะคะ ราคาเราสามารถลดให้กับลูกค้าได้ค่ะ ถ้าสนใจจริงๆ กระเป๋าเราก็มีกระเป๋าเราแฟชั่นก็มีกระเป๋าแบรนด์ก็มี ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมแวะเวียนมาดูนะคะ ที่ลำลูกกาคลองห้าค่ะ